พิธีกรรมมื้อนี้พิธีทำฌาปนกิจศพ หรือปลงศพ ตามคำโบราณ มื้อนี้เป็นมื้อ ให้บุญ มื้อส่งสการอันนี้ ก่อนสิให้บุญเราก็ต้องมีบุญให้ทำบุญซะก่อน ตั้งตัวตรงๆยกมือขึ้นใส่หัวมือซ้ายวางบนตักมือขวาทับมือซ้าย หลับตาเบาๆปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างเรานั่ง ดูบุญ นั่งทำบุญ บุญอยู่ไสบุญอยู่ลม นั่งตัวตรงๆเบิ่งลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก ถอนสติออก ฟัง ต่อไปอีกฟังธรรม ได้ธรรมแล้วบอกให้ทำบุญ บัดก็ฟัง ถึงบอกธรรมถึงให้บอกเบิ่ง เบิ่งบุญทำบุญ อยู่ในหีบก็เป็นบุญ เอาธรรมะมาเบิ่งแปลว่าบุญเพราะว่าบ่เดือดร้อนบ่ยุ่งบ่ยากบ่บุญบ่ไหวน้ำผู้ใด นั่น ตัวใจออกไปแล้วตัวลมออกไปแล้ว บ่มีธาตุลมเด้ มีแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟก็บ่มี แตกกันแล้ว เป็นว่า ธาตุแตกน้ำดับ เดี๋ยวจังพากันไปกราบของบูดของเน่า ว่าไม่กราบศพไปกราบธรรม ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือความเป็นจริง มีความเป็นจริงของพระพุทธเจ้า ที่สอนให้คนเฮาเบิ่ง บุญ นะเห็นว่าเราเบิ่งเมื่อกี้เป็นบุญบ่สบายบ่ หันไปเบิ่งสังขารร่างกายเบิ่งบาป มันเกิดความหักเกิดความโลภ ปิดไว้ซุมือก็เพราะป้องกันบ่ให้แก่บ่ให้เจ็บบ่ให้ตาย โรคโควิดป้องกันเอาไว้ป้องกันเอาไว้บ่ให้ป่วยแต่แล้ว ก็ยังมีอยู่คือเก่าหั่นเด้ ที่ไปเรียกอยู่ไสสิบ่ให้พ้นป่วยได้ เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บป่วยต้องตายนะ ความเป็นจริงของพระพุทธเจ้าเกิดแล้วแก่เจ็บตายสังขารร่างกายไม่เที่ยงแต่ยังว่าถึงได้ เสียไปเที่ยงไปจังไดเสียให้ไปบ่แก่บ่เจ็บบ่ป่วยได้จังได คันบ่อยากแก่อยากเจ็บอยากป่วยก็เฮ็ดนำพระพุทธเจ้าที่ตามคำสอนของพระเจ้าหูจัก ทานหูจักรักษาศีลวันศีลวันพระหูจักทำบุญเจริญเมตตาภาวนาการเดินตามทางของพระพุทธเจ้านี่โดยเฉพาะอันสุดท้ายคือบุญ นั่น เราไทยชาวพุทธพระกันเฮ็ดจังซี่ว่าล่ะ วันศีลวันพระหาเอื้อนใส่ญาติโยมมา ถวายอาหารพระเจ้าพระสงฆ์ก็จะหายากกว่าตัวสมุน ส่วนมากก็มีแต่ไม่ออก สมมุติบ้านนี่ ร้อยหลังคาเลี้ยนไม่ออกไปก็พอ10บ่ ยิ่งพอออกยังหายากอีกแล้ว แต่ว่าได้ลาก ภัตตาหารฉันละสมุน ทิมพาไปว่างพาปั๊บนั่นลาก เอาคำผูกต้องของพระเจ้าพระได้องค์พระเคนที่ลากพาฉัน แต่จำเป็นที่จำเป็นซื่อๆที่ นั่น ตั้งแต่วันศีลวันพระไปวัดบางหมู่บ้านว่าซั่นหาพอออกขึ้นมาประเคนของกับบ่มี คำว่าชาวไทยชาวพุทธชาวไทยชาวพุทธบ่จักวันศีลวันพระบ่จักทำทานบ่จักทำบุญ ทำบุญอาหารใจ รักษาใจ ท่านเห็นลมก็เห็นใจตัวบ่เห็นลมก็บ่เห็นใจบ่มีใจซ้ำตัว เห็นบ่อยู่ในหีบนั่นน่ะมีลมบ่ มันหาเลี้ยงคือหาเลี้ยงดีแต่หาแต่งหารักษาหาป้องกันป้องกันอยู่ว่าป้องกันตาย บ่มีจะไปรีจะได้ทำในเหวบันไดก็คือเก่าน่ะน้ำท่านเหมือนหรอความแก่ความเจ็บความตาย นั่นความแก่ความเจ็บความตายของเรามันเที่ยงแล้วบ่จะแก่บ่จะเจ็บบ่จะตายเฮ็ดน้ำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ โดยเฉพาะข้อสุดท้ายคือข้อทำบุญนี่ง่ายที่สุดบ่ได้ซื้อจักบาททำเป็นหยังบ่พากันเฮ็ดเอา เฮ็ดบ่ได้คนเฮามักยากนั่นเอาคำของพระเจ้าไปแล้วมาตัดจังสิรู้ มันตัดอยู่บ่ได้ดอกมันใจหายมันคนบ่เฮ็ดนำคำสอนของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพระเจ้า ตรัสรู้แล้วมาสอนสัตว์โลกแต่ว่าเรา พระพุทธเจ้าบอกซื่อๆเด้เฮ็ดให้บ่ได้เด้ มันมีพระพุทธเจ้าบ่ได้พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เด้ เฮ็ดเองทำเองฮู้เองเห็นเองเบิ่งเองฮู้เองเห็นเองปัจจตังรู้จำเพาะตนนั่น ตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน อัตหิอัตโนนาโถนั่นต้องเพิ่งเจ้าของต้องเตือนเจ้าของต้องบอกเจ้าของท่านที่จึงจะเฮ็ดได้ บ่มีซื้อขายดิมรรคผลนิพพานของพระพุทธเจ้าบาปบ่มีมรรค ซื้อขายดิเกิดขึ้นด้วยใส่ด้วยใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจบงการในเหตุบาป ใจบงการในเหตุบุญ ส่วนมากใจบงการในเหตุบาปก็ เริ่มจากใสเริ่มจากร่ำรวยเริ่มจากสวยงาม พอแค่นี้ก็บังคับให้ปล้นจี้ฆ่าตีไปพุ่นแล้ว เพราะอยากร่ำรวยเพราะอยากสวยงาม หาเงินไปหยังไปแต่งตนแต่งตัวหาเนี่ยว่าแต่งตนแต่งตัวเนี่ยปล้นจี้ฆ่าตีมาแต่งตนแต่งตัวมาเล่นมาเพิ่นมาเพิ่น ก็ไปจากนี่แหละไปจากบ่เห็นบุญนี่แหละบ่จากบาปจากบุญแต่ที่บัดกันบ่เห็นพระธรรมบ่ฮู้บ่เห็นนั่น ประเทศทำหูเห็นผู้ใดไปเบียดเบียนกันผู้ใดปล้นจี้ฆ่าตีกัน เมืองไทยเมืองพุทธ ต่างประเทศก็เจ้าถือตะบองท่านละมิตรประเทศไทยถือปืนอดบ่ได้ยิงกันปังเลย นั่นเห็นบ่ มันก็เจ้าไล่ฆ่ากันตีกันตอนนั้นเพราะได้บ่ได้ยิงกันบ่ได้ตายง่ายปานใดเด้ โกรธกัน เมืองพุทธที่เป็นจังซี่แล้วใจหยาบหนาสาโหด ให้พ่อเฮ็ดเอาบ่มีดอกความสุขกันบ่เฮ็ดบุญปัจจุบันนี่พระพุทธเจ้าสอนให้เฮ็ดบุญปัจจุบันนี่ดิให้เห็นบุญปัจจุบันให้เบิ่งบุญปัจจุบันบ่ว่าตายแล้วจังไปเบิ่งบุญจังเห็นบุญจังฮู้บุญเด้รู้ปัจจุบันเด้ ตายแล้วก็ตายแล้วผู้นั้นฮู้จักบ่จะไปแก้ไขได้บ่เอา จะไปเฮ็ดบุญเด้จะไปเฮ็ดบุญเด้จะไปนั่งสมาธิเบิ่งลมหายใจเข้าออกเบิ่งความสงบ แล้วตอนนั้น พี่จะไปห้องหัวโพสังขานั่นคำของผู้ใหญ่ทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิด นั่น อยากเกิดมาเพื่อที่มาเฮ็ดบุญตอนนี้ใจทุกดวงว่าพัสลังจิตตังธรรมชาติใจ ของคนเราอยากเกิดมาเป็นมนุษย์อยากพบพุทธศาสนาอยากปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าท่านนี้ เป็นอย่างจะมาเฮ็ดล่ะ นั่นตัวบาปนี่มาปิดบังเอาไว้ ตัวกายเนี่ย ไปเลยถือว่าสังขารร่างกายตัวกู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 เป็นเฒ่าเป็นแก่เป็นเจ็บเป็นตายเป็นอยู่นี่หีบน่ะไว้อยากตายล่ะ ใจไปแล้วตัวที่ว่าตายตัวว่าทุกข์ตัวว่าสุขไปแล้ว ตัวขี้เกียจขี้คร้านไปแล้ว บัดปรับโทษบัดมาเพ่งโทษบัดเป็นผู้ใดจะได้บาปกรรมกายได้บัดตัวใจไปแล้วบัด แต่ไปรับกรรมต่อไปอีกคือเขาแบกกรรมไปอีกแบกบาปไป อีกกันเฮ็ดบาปกันเฮ็ดบุญบุญก็พาไปทางสุคติถึงตัว นั่นเด้ใจทุกดวงมัน กายตัวนี้มาปกปิดกำบังไว้เด้ จะหูจะเห็นก็เบิ่งล้อลมหายใจเขาออก แต่เห็นว่าเกิดมาจะเป็นหยังเฮ็ดหยังสิทำหยังสิไปเป็นหยัง และเป็นหยังมาแล้วแน่ผ่านหยังมาแล้วแน่ ท่านเห็นใจหูหมดท่านบ่เห็นใจแล้วท่านั้น พระประเทศไทยมีจักรูปวัดมีจักวัด ไปวัดทำบุญไปวัดทำบุญเพิ่นบอกเห็นหยังล่ะเพิ่นบอกนั่งเบิ่งลมหายใจบ่ จุดธูปจุดเทียนถวายสังฆทานตรวจน้ำโยมนั่นที่บุญน่ะ แต่บาปทั้งนั้นแล้วเฮ็ดพระเกิดกิเลส เอาของบังสกุลของสังฆทานไปขายต่อไปอีก ไม่ได้ขายหรอกโยมบูชาเอานั่นคำเพี้ยนออกไปดิ แต่แล้วก็ไปเสริมกิเลสคือเขาจนตามจับพระเป็นตัว แนวง่ายๆพระเจ้า สอนมันบ่เอาไปเฮ็ดไปตัวเทียบตัวแดนตัวมันเนาะ ก็เพราะหยังเพราะว่าเฮ็ดบุญก็บ่ฮู้จักว่าบุญคือจังไดซั่นแล้ว นั่น คันบ่ฮู้จักบุญเรา นรกสิรู้จักเด้อบ่ฮู้สวรรค์เลยรู้จักนรกเด้อสวรรค์อยู่ไสสวรรค์ในอกนรกในใจ เพราะฉะนั้นเป้าเด้อมันสิมาเฮ็ดมาสวดก็สวดสอนคนเป็นนี่บ่สอนคนตายเด้ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอยู่หั่นล่ะ บุญกุศลได้เฮ็ดหรือยังหรือเฮ็ดแต่บาปอกุศลคือบาปเด้ กุศลคือบุญกุศลได้เฮ็ดหรือยังบุญกุศลผู้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ ให้รีบเร่งขนขวายก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลภาวนาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิด จะท่านให้ความตายมาถึงเข้าถ้าความตายมาถึงเขาแล้วจะเสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียวฟังแค่นี้ก็สุดใจตัว ตีฟังยังก็รอกก็ได้ฟังเทศฟังเทศฟังเทศฟังแล้วเทศทิม นางแห้งบางวัดทุกอาทิตย์ฟังเทศโอ้ยพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ตรัสรู้เพราะการฟังเทศที่ได้ตรัสรู้เพราะการทำ เอาไปแม่ จมลงไปจมมืดมือทองคำที่ไปบ่จะไปนิพพานจะไปนิพพานจะไปนิพพานหูจักทางไปบ่บัดนี้ ไปคาแต่นิยมตะสวดตะจมจอนแล้ว เฮ็ดแต่บ่เฮ็ดเอา อยากกินข้าวอยากกินข้าวอยากกินข้าวบอกกินข้าวไปโยมกินกับอิ่มใจ มีปฏิเสธบ่บอกกินข้าวคือบ่เห็นปฏิเสธว่าชาติหน้าฉันจังสิกินข้าวดอกหลวงปู่มีผู้ว่าบ่ บัดอาหารใจมันจังสิชาติหน้าพุ่นจังสิไปเบิ่งบัดเอ้า อาหารใจคือหยังลมนั่น เห็นว่ามีลมใจก็หนีแล้วเห็นบ่อยู่ในหีบนั่นนี่ละ มันมีแนวสิว่ายากหรอกของพระพุทธเจ้า มันมีแนวที่ยากง่ายโพดง่ายจนว่าเห็นบ่ได้ อยู่กับลมแท้ๆยังบ่เบิ่งเอาสิว่าง่ายบ่นั่นกันว่าเว้าเรื่องง่าย บัดนี้วุ่นวี่วุ่นร้ายหาปล้นหาจี้หาฆ่าหาตีหา เฮ็ดนั่นนี่นี่ยุ่งพุ่นคือมักเฮ็ดนั่นถือว่าคำของพระเจ้าคนเราชอบยุ่ง อยากฮู้จักต้องเขาบังใจอันบ่เขาบังใจบ่ฮู้หรอกว่าเฮายุ่ง บ่ฮู้จักว่าเฮาลอยคออยู่ในหมอนรก ลอยคออยู่หมอนรกนี่โลกนี่ นะ รักกับโลกนี่ละหมอนรกหมอใหญ่เอาหาให้พ่อ อันหาพ่อจุดนี้ก็บ่รู้จักละสวรรค์เป็นจังได นะโดยเฉพาะคุยนั่นเราไปแล้ว เห็นหมดแล้วบาปบุญคุณโทษแบบไหนวิธีไหน ยังมีชีวิตเหตุเอาทั้งเบานั่น นั่นละคำเพิ่นสวดละ อนิจจาวัฏสังขารารีบเร่งขนขวายก่อสร้างบุญกุศลนั่นด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนจะโยมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมาทำพิธีฌาปนกิจศพหรือปลงศพผู้ล่วงลับดับขันไปแล้ว เจตนามาส่งบุญกุศลเสริมเพิ่มเติมให้อีกเป็นบุญกุศลบุญกุศลที่พวกเราได้ทำบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ในสากลโลกนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาอกตนโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดผู้ล่วงลับดับขันไปแล้ว จงรับทราบด้วยญาณวิถีรับเอาบุญกุศลจากออกตนญาติโยมญาติพี่น้องพระเจ้าพระสงฆ์อุทิศให้แล้วนั่นแล้วจงไปสู่สุคติสมดังความปรารถนาชั่วกาลนานเถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ